เจหลี่มันครับฟินี่มันบ่มี ซีซีอย่างก็เข้าง่ายอยู่
ต้องแท็ก
นั่ง
แท็กแท็กที่ปลาสักตัวหนึ่งอะแม่นต้องแท็กปลาเพื่อน
ปลากับ ปลากับ
เอาไปกิน
สักตัวสองตัวให้เพื่อนเพื่อนอะ บ่แม่นแมวมันนั่น
ไหนๆเดี๋ยว
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด
ผมมีเพลงมีแต่เจ็บ
First blood!
ขอโทษด้วย
อืม
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ปุ๊บไม่โดน
เอาไปกิน
อย่าคาดหวังพี่อย่าคาดหวัง
อยู่แม่นละ
พี่อย่าคาดหวังเชื่อผม
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
อย่าคาดหวังว่าแบบไม่ผิดหวัง เยอะพี่ตามมันมา
Dragon and Slayer have appeared.
16วิผมมีดึง ไอ้เหี้ยยุ้ยเจ็บไอ้เนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สอนไม่เจ็บไม่มา โฟกัสโอ้ยดึงไม่โดนเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ได้ พี่ ใช่
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
ทำไมกูบอกออกเอาห้ารถกูดาวก่อนวะ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
แม่งไม่น่าเนิร์ฟโซ่แก๊กให้สั้นลงเลย
ช่วยดู ฟลอเรนติโน
เอาไปกิน
นามูราทวันกูยังตึง
มีฟิกโดดอ่ะ นี่กูต้องได้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาจริง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่กูต้องได้ ไม่ได้ว่ะ ถอยเลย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 
ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดึงเบ้าอ่ะไอ้เหี้ยตากูเขจัดเมื่อกี้มุมอย่างสวย
อ่านพิษนะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
อืม
An ally has been
ถูก โจมตี
โฟกัสหยานโฟกัสหยานพี่
defeated. An enemy has been defeated.
โฟกัสหยาน
โอ้ยุ่ยพัดไง
You have defeated an enemy.
อืม
สวยอย่างน้อยได้คาเฟนียมเลย
ยุ่ยพัดผมจะได้ยุ่ยต่อนะมั้งอันที่มาคัด
เอาไปกิน
ลุดเรดาร์นะกู
ดูมูลาดูมูลา ปาดเกมเจอมูลาดกูแน่ แน่
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
แต่เพื่อนกูบอกว่าโอเมนแม่งไม่ได้เล่นฟอร์เร น
Your team has destroyed a tower.
พี่ใครมันพี่ใครมันใครมันเออสวย
An enemy has been defeated.
อย่าเปิดอาร์ตี้แล้วเด้อ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อย่านั้นตีแล้ว
<laughs> ผมช่วงที่
ไอ้เหี้ยดูดคีป เฮ้ยผมรู้สุดละ ผมจะเล่นโซนนี้
ตัว GPS นี่ว่า
An ally has been defeated.
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ขอโทษด้วย
หยานเอาฟอร์เรนมา
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
โอ้ยมันเห็น เล่นล่างแตกกันเนี่ย
รวบตัว
เอาไปกิน
An enemy has been
ป้อมเลนมังกร
สวยครับฟอร์เรน
defeated.
ของเราถูกโจมตี
หลอกตัว เดียวน่ะ
Your tower has been destroyed.
อืม
แล้วผมดึงใครจะเก็บ พี่โอเคมันฟิกมันฟิกมันฟิก
โจมป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีศัตรูเลย
ความรีบร้อน
มาโพอ่ะ
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มันมาโพอ่ะ
Dragon and Slayer have evolved.
เฮ้ย พลาดไร น้อง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
แหลมจัด ยังแหลมอ่ะเมื่อกี้ท้าทายอำนาจมืดเล่นดิ เล่นดิมันตัวเดียวมันตัวเดียว
Your team has destroyed a tower.
สวยพี่สวย
Ultimate.
เข้าเข้า
เออยังไม่ได้กดอันติดเลย ไอโอเมน
Shut down.
ดีกว่า มีดึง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  ปึ๊บปึ๊บ
Your team has destroyed a tower.
โดนด้วยไง แล้วโดนด้วยไงฟิกดูดด้วยกูแค้นมึง นั่นแหละ
Bloodbath.
พี่ไม่มีใครขัดโอ้ยลำ ลำอย่างเดียวเลยมันลำอย่างเดียวเลย
Shut down.
ไม่มีใครเอาหยานลงว่ะเฮีย ฟอเรนเอาเลยหยานหมดก๊อปอะ
Enemy double kill.
โฟกัสหยานเพื่อนโฟกัสหยาน
Shut down.
ต่อได้ไง
Your team has
เริ่มเป็นผมนะยาว
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
โอ้ยกูโดนเล่นกูโดนเล่น ปล่อยเลยก็ได้นะ เลยก็ได้ปล่อยเลยก็ได้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ย ยิงขาดว่ะ
ถอย
โอ้ยแกมึง
An enemy has been defeated.
โทษโทษโทษ สวยอย่างน้อยก็ได้แครี่อะ
เอาไปกิน
ขอเล่นเล่นที่โน่ที่โน่
An enemy has been
ต้องเพลงต้องมาแล้ว
defeated.
เฮ้ย
ชึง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 
เราเข้า เราเข้า
An enemy has been defeated.
สวยอะ น้ำลาม เป็นทองครับ
Your team has destroyed a tower.
ดูฟาเรนดูฟาเรน
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิด
ฟาเรนหน่อยครับโอ้
An ally has been defeated.
โอเคมาถึง กลับเลยพี่ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งหายไปเลย
ดาวกระจาย
Ultimate.
An ally has been defeated.
อืม สาม
เอาไปกิน
พี่ชายระวังหน่อย
สามหนึ่งสองหัวห้วย
แกกูเล่นไม่สวยเลยเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เสียงชื่อเสียงแตกหมดกู
Destroyed.
แล้วผมจะทำไงมันจะตายมันเสียล้างมันเสียล้าง
เอาไปกิน
อืม ใช่ เฮ้ยพี่เห็นป่ะโอเมนอะ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
กูดูดยัดไง
โรยปลายดังสาย
เอาหมดเอาหมดเอาหมด
You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated.
จับมันไม่ จับมาจับนะ จบเลยไหมจบเลยไหมก็จบเลยดีก็จบเลยดี
เดี๋ยวพอเล่นไปไม่ครับ
Triple kill.
โอ้โหไอ้เหี้ยแค่กู
ข้าคือทูตแห่งความตาย
ไล่ไปโดนแบบวอลแครี่ตัวเก่งได้ไหม